อ้ำก็ ปากแดงวะเนี่ย กินเผ็ดบ่ค่อยได้มักกินเผ็ดน้องไทยจักเป็นเพราะทำได้ กินมันกินกับแม่มันดูหลายกินกับเผ็ด ไหลหักกัน สมัยก่อนกินพากันกินเผ็ดบ่ได้เด้ กินไปกินมาพากันกินได้บัดนี้โอ้ยบัดนี้ ลำบากเอ้ยเนี่ยก็อร่อยปากลำบากตูดบัดนี้
ลำบากขี้มูกเลยอะ
ลำบากขี้มูกตัวเองใช่ป่ะ จำเป็นได้สั่งขี้มูกขี้มูกไปไหนก็ได้สั่งนะลูก สั่งเป็นกิโลขาย เป็นธรรมชาตินะลูกมันอย่างบ้านเฮาเลย สมัยก่อนที่น้องน้อยๆนะอยู่พะเยานะ บ้านเฮาอยู่สันโกงเนาะ น้องอยู่สันโกงใกล้ๆป่าเออใกล้ๆตรงน้าเนี่ย
มันมีสวน
อืมสวน นั่นแหละ เวลาฝนตกนี่นะเป็นแมงเม่าแมงมันบินมาตอมไฟเนี่ย
น้องจำได้
อืม
น้องเก็บแมง
อืมประวันเป็นเนี่ยไฟสีไงวันเป็นเนี่ยไฟสีตอนนี้มันบินมาตอมทางแมงดานะโอ้ยแม่กระปอบก็ไปเก็บดีก็อืม น้องไปตรงน้านะ ไปไต่กบไต่เขียดกันแม่ก็นึกว่าผีโป่ง
อะไรผีโป่ง
ผีโป่งผีพายผีปอบ
ผีปอบอ๋อ
อืม ตามทุ่งนาเนี่ยเห็นแต่ไฟแบบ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 ป้อน้องกับจุแม่ไง
กระสือ
อืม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 ก็ซื้อก็ซื้อแม่นึกออกป้อน้องกับจุแม่ผีนั่นน่ะนะโอ้แม่นอนมันรับเลยแม่กลัวแม่บอกว่าออกบ้านแม่ค่ำไม่ขึ้นเลย ป้อน้องปากแบบนี้จุแม่ ที่ไหนได้เขาหากบหาเขียดลูก แต่ฝนตกเนี่ยโอ้ย แม่จับแมงแมงเม่าคั่วแม่เอาแมงเม่าคั่วขายกองห้าบาทกองสิบบาท สมัยที่น้องเป็นละอ่อนเนี่ย แม่ก็กินนะน้องก็กินกินเราไอกันก็ เพิ่งกินแมงเม่านางขดตะหมาดของพี่น้อง นางอย่าซอยมาเมิดมืออย่าด่าเลยนางขดตะหมาดกิน นั่นแหละ เผ็ด แมงเม่านะ แต่แม่ก้อนเนาะแต่แม่นี่กับมีดมั่งคนอีสานบ้านเฮาเนาะที่อีสานอยู่แถวพะเยาเนาะ บ่
คนกรุงเทพก็กินนะ
นะ นั่นแหละ มันบินมาทอมไฟแม่อู้เอากับคู่กับคู่น้ำไปตรงหมดที่ไฟแม่มันบินมาลงกับคู่น้ำแม่ตื่นน้ำมือเช้ามาเอามาขั่วบัดนี้ขั่วเอาไปขายตลาดบัดนี้กองหนึ่งกองหนึ่งหรือถ้วยหนึ่งน่ะห้าบาทสิบบาท ได้มือละร้อยอยู่ได้ล่ะได้หาหกกองได้หาหกกองได้สิบกองอยู่ได้ล่ะเห็นปะ อืม
แมงมันน่ะ
อืม
แมงดา
แมง แมงเม่าแมงมันแม่ขายบ่ได้เพราะแม่หาบ่ค่อยได้ไงอืม มันได้แค่ถ้วยสองถ้วยก็เอามากินนี่นะ มันบอกว่าขายนะ ถ้าแมงเม่าเนาะ
แมงเม่ามันเยอะกะ
อืม เยอะได้เป็นคุเลยนะลูก
คู่หนึ่งกับใครนี่เอง
อืมคุ คนอีสานว่าคุนะกระโปรงลูก
ถังหนึ่ง
อืมถังถัง ไม่นึกบอก อืม
คู่
คุ เขาหาบน้ำกันนะลูกถังบ้านท้องถัง
อ๋อ
คนอีสานว่าคุอืม
กระถังเหมือนกัน
อืม ไม่คั่ว มันเจอขายบ่เสี่ยงนะขายบ่เสี่ยงเขาก็มากินนี่มากินมันเจ็บคอลูกเอ้ยมันลำมันมันเนี่ยแมงแมงเม่าน่ะ เอาปีกมันออกเหนียวมันเจ็บปีกมันออกว่าวานใส่ปากเลยโอ้ยหมอกินเป็นกำเลยนะเจ้า มันเจ็บคอไปเพราะเราบอกให้กินนักมันเจ็บคอถ้ากินนักๆอ่ะ มันจะว่า <laughs> แซ่บ
แม่ เขาเพิ่งมากิน
ไม่บอกจิ้มแม่กินกับส้มตำแล้วแม่มาจิ้มมันคนละรสเลยนะลูกมันกินไปได้
มาแม่นมาแม่น น้อยเดียวเอา
อืม มันกินตัวกันได้คนละรสเลยอืม
มันกับเพชรเหมือนกันแหละ
นี่จะเป็นรสอีแตนรถจักรยานเข้ากันมาได้อืม
จะได้จะมาได้
อืม
รถจักรยานใส่บนรถอีแตนกัน
ได้
ซึมพอ
เดี๋ยว เผ็ด ไม่ใช่เบคอน
อืม
งั้นเบคอน
แฮม
โอ้แฮมน่ะอู้เผ็ดเนาะ เผ็ดเข้าจมูกเลย ลูกกินได้จะได้ลูกเผ็ดเผ็ดเนี่ยส้มตำแม่คนนั้นนั่น
แสบปากแสบท้องแล้วเนี่ย
อืม เผ็ดครับก็ส้มตำกว่าอีกพี่น้องเออเพราะว่าส้มตำกับเผ็ดแล้วอันนั้นเผ็ดค่ะ เผ็ดเข่าจมูกเผ็ดเข่าข้อเลยนะกินน้อยเดียวนั่น กินได้จากไหนมันปากมันแดงเหมือนนั่น ก็ต้องทาลิปสติกกระแดง ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
กินเลยนะนั่นน่ะ
เจียข้าเจ้าจะไว้ใจได้กาใจก็ต้องอืม
ไม่ได้
บอกลูกแล้ว
อายุเสียงอย่างแล้ว
อย่างยังว่านั่งพันตุลัก นั่งพันตุลักบ่ปาด อืม หาวแล้วน่ะหาวแล้วน่ะอืม น้อยบอกแต่ลูกไม่กินข้าว
จะได้กินข้าวแรง
มาแล้วมาแล้ว You okay my love?
Yeah.
อืม
Oh, I just had to have a bit of a lay down.
อือฮึ Come here. สวัสดีแฟนคลับก่อนสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดี
เรียกเขาก็ตื่น ตกใจว่าไงมันก็ตื่นไม่ใช่ว่าหัวเห็นวิดีโอกัน โอ้วันนี้หัวใหญ่ เดี๋ยวจะทื่อ
จะบอกจริงป่ะ ได้บอก
แกงปอกค่ะมั้ง แกงปอก ลูกปอว่าบทเพชรอีก หายังกินอ่ะตู้ตู้เย็นข้างหลัง กวกกวกกวกหรอก
Papa,
Yes, darling.
you want to try it?
What is it?
Spicy.
โชว์ your face แฟน
Oh.
ทะเบียน show your face แฟนคลับ ตอนใจเอาเอามามาให้พ่อมันกิน
That's all. You're not good to me, are you?
I share.
ชื่อเลิฟอยู่สองที่แชร์
Yuck!
เฝ้าหากินน้ำโคกเลย
Ah.
Mom four.
ว่าอันนั้นจะกับป้า Why you say my phone?
Mom help me give to you.
Yes, I know.
No, I don't say nothing.
I, I know you wouldn't, darling. I know Bantai, she's a naughty girl.
Papa, you're not in my side, huh?
No!
I never do that to you, honey. Yeah.
Oh, no, you wouldn't, because you love me so much.
Mm. Yeah. Yeah.
You want to try more?
No, thank you.
I share.
Yeah, you're a lovely girl, you are.
นั่นนี่ เดี๋ยวเอาซ่อนให้พ่อใหญ่ก่อนพี่น้อง
Thank you.
Oh, I had to have a sleep. You can sleep.
อืม You can sit here มาเลย
No, I didn't
บอกว่ามันนั่งข้างๆข่อยข่อยบ่คิดว่าจังสันผมผมแล้วแล้วบอลองไงแล้วว่าแล้วบอลอกับบอลอแล้วไม่อยากกองไง
Lucky I didn't come racing down here with nothing on.
ไม่ใช่ว่าดีนะที่ข่อยมาลงมาข้างหลังเลยโป้ว่าซั่นว่ามันบ่ฮู้ว่าเห็นวิดีโอไงเสียงเสียงปัญหาเฮียนจัง
Whew.
นี่ไทยนี่คือ go shower go to bed.
Too early for bed. Oh, it's nine o'clock already.
นี่ nine o'clock อ่ะ
Hmm.
อืม
I did have a sleep.
อืม
Not dead.
Not dead yet.
You sleep good นะ I not annoy you.
Hmm. That's very kind of you. Did you make hot or was that already hot like that? Did you make hot or what?
Oh, this one. No, this one hot like that.
They have chili in the packet.
Yeah, yeah.
Yeah,
อืม
very hot.
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
ไม่อยากกินสักหน่อยก่อน
อืม
มีไข่จวยมากเลย
มันปอนช่วยอืมแซ่บปากแดงปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา
มันต้องซื้อรีบแล้วกันนี่
อืมโทษทัดนั่น